J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือสมุดคัดไทยเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ สำหรับหนังสือสมุดคัดไทยนะคะ จะเป็นเล่มสีเหลืองแบบนี้เลย อ่าเด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเจอแล้ว ให้เด็กนะคะ เปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลยนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หน้าที่ยี่สิบเจ็ดจะมีเลขยี่สิบเจ็ดไทยนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้เลย สำหรับเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ จะมีสองนำเจ็ดนะคะ เลขสองจะอยู่ด้านหน้า เลขเจ็ดจะอยู่ด้านหลังนะคะ อ่าเด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กนะคะ ฝึกลากเส้นโค้งขึ้นจากทางซ้ายไปขวานั่นเองนะคะ ก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยเด็กๆเห็นตรงจุดสีดำไหมคะ อ่าเราก็จะมาเริ่มจากจุดสีดำทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ โค้งขึ้นไปทางด้านขวามือฝั่งนี้เลยนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมในรูปภาพรูปนี้นะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพเด็กผู้ชายสองคนนะคะ เขากำลังเล่นในสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะกำลังเล่นเครื่องเล่นเลยอ่าทีนี้เขาจะมีเส้นตามรอยปะโค้งแบบนี้เลย เราก็จะมาต่อเติมนะคะ เส้นตามรอยปะให้เขาสมบูรณ์นะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ อ่าลากโค้งขึ้นไปทางด้านขวามือแบบนี้เลยอ่าหนึ่งโค้งแบบนี้ อ่าโค้งไปอีกหนึ่งโค้งแบบนี้นะคะ อ่าเด็กๆพยายามควบคุมดินสอให้ได้นะคะ แล้วก็จับดินสอให้ถูกวิธีด้วยนะคะ อ่าเด็กๆจะได้ลากตามรอยปะได้โดยที่ไม่ออกนอกเส้นนั่นเอง นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูตรงเส้นบรรทัดนะคะสำหรับบรรทัดที่หนึ่งนะคะก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยทางด้านซ้ายมือเหมือนกันนะคะนี่ที่เขาทำมาให้เด็กดูเป็นตัวอย่างนะคะที่เป็นลูกศรสีแดงเริ่มจากซ้ายนะคะโค้งขึ้นไปด้านบนมาทางด้านขวานั่นเอง เราก็จะมาเริ่มจากเส้นตรงนี้ อ่าโค้งขึ้นไปหนึ่งโค้ง สองโค้ง สามโค้ง สี่โค้ง ห้าโค้ง หก โค้ง เจ็ดโค้งแล้วก็แปด โค้งนั่นเองนี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าบรรทัดที่หนึ่งนะคะเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต่อด้วยบรรทัดที่สองตรงนี้เลยนะคะ โค้งไปเลยหนึ่งโค้ง สองโค้งแบบนี้เลยโค้งแค่นิดเดียวนะคะเด็กๆพยายามอย่าให้เขาเลยเส้นบรรทัดขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเขามีรอยปะให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆก็พยายามโค้งไปตามเส้นรอยปะนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะไม่ยากเลย มา อีกบรรทัดต่อมาถ้าเกิดว่าบรรทัดที่หนึ่งสองเสร็จแล้วก็มาบรรทัดที่สามต่อเลยนะคะ อ่าแบบนี้เลย ต่อค่ะ อ่าโค้งสุดท้าย อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาบรรทัดต่อมากันเลยค่ะ อ่าโค้ง นี่เลยเด็กๆค่อยๆฝึกนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาเราลากเส้นตามรอยปะเราจะต้องใช้เป็นดินสอเท่านั้นนะคะ เวลาที่เด็กลากออกนอกเส้นจะได้ใช้ยางลบลบได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้สีไม่ได้นะคะ สีเราไม่สามารถลบเขาได้หนังสือเราก็จะสกปรกเลอะเทอะนะคะ อ่านี่เลย ค่ะและสำหรับอ่าเส้นโค้งครูเฟื่องก็ทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างแค่สี่บรรทัดนะคะส่วนบรรทัดต่อมาบรรทัดตรงนี้ให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะแล้วเดี๋ยวครูเฟื่องจะข้ามมาเส้นบรรทัดตรงนี้เลยซึ่งบรรทัดตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแค่เส้นตามรอยปะจากจุดเริ่มต้นแล้วก็ตรงนี้เลยจุดหมายของเขานะคะ อ่าเพื่อนของเขานะคะจะอยู่ทางด้านขวามือเราก็จะมาเริ่มจากทางด้านซ้ายนะคะโค้งไปหาเพื่อนของเขาที่อยู่ทางด้านขวามือแบบนี้เลย อ่าโค้งนิดเดียวนะคะเด็กๆไม่ต้องโค้งเยอะนะคะ อย่าให้เขาเลยเส้นบรรทัดขึ้นไปนะคะ อ่า ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าของเราโค้งไม่ได้หรือว่าไม่สวยเราก็ลบนะคะ แล้วก็เขียนใหม่ได้ไม่เป็นไร อ่า นี่เลย แล้วก็โค้งสุดท้าย แบบนี้เลย อ่า อีกบรรทัดต่อมา เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปหาเพื่อนเขาที่อยู่ทางด้านขวามือ โค้งขึ้นไปนิดเดียวไม่ต้องโค้งเยอะนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็บรรทัดต่อมานะคะสำหรับบรรทัดนี้เขามีจุดเล็กนิดเดียวเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จุดเล็กๆทางด้านซ้ายเราก็จะโยงนะคะ โค้งไปหาเพื่อนเขาที่อยู่ทางด้านขวานี่เลยนะคะ เพื่อนเขารออยู่ทางด้านขวามือนะคะ เราก็จะโค้งไปทีละหนึ่งโค้งแบบนี้เลย อ่า ไม่ต้องโค้งสูงนะคะ โค้งนิดเดียว พยายามอย่าให้เขาเลยเส้นบรรทัดขึ้นไปหรือว่าเลยเส้นบรรทัดลงมานะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนบรรทัดสุดท้ายคุณพ่อก็จะให้เด็กได้ทำด้วยตนเองนะคะ ฝึกลองทำด้วยตนเองนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณพ่อจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด จะมีเลข ยี่สิบแปด ไทยนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ สำหรับเลข ยี่สิบแปด นะคะ จะมีสองนำแปดนะคะ เลขสองจะอยู่ด้านหน้า เลขแปดจะอยู่ด้านหลังนะคะ อ่า เด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านซ้ายมือตรงนี้กันก่อนนะคะ อ่า ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าตรงนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนเส้นทางซ้ายมือนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆเห็นจุดสีดำตรงนี้ไหมเอ่ย อ่า เขาก็จะลากโค้งมาทางด้านขวามือเหมือนที่เราทำเมื่อกี้เลยนะคะ อ่า เริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งนะคะ อ่า ก็โค้งไปทางด้านขวามือ โค้งที่สอง โค้งที่สาม แบบนี้เลย หนึ่งโค้ง สองโค้ง แล้วก็ สามโค้งแบบนี้นะคะ อ่า ต่อมา นี่เลย หนึ่งโค้ง สองโค้ง สามโค้งแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเด็กๆทำเสร็จบรรทัดที่หนึ่ง แล้วก็มาทำบรรทัดที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ ค่อยๆทำไปทีละหนึ่งบรรทัดนะคะ อย่าข้ามเส้นบรรทัดด้วยนะคะ สังเกตดูดีๆนะว่าบรรทัดไหนที่เรายังไม่ได้เขียนนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยปะไปทีละหนึ่งบรรทัดเด็กๆก็จะรู้นะคะว่าเส้นไหนที่เรายังไม่ได้เขียนหรือว่าเส้นไหนที่เราเขียนเรียบร้อยแล้ว อ่าทีนี้สำหรับด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เด็กๆได้ทำด้วยตนเองนะคะ เพราะด้านบนครูเฟื่องทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ เขาจะมีรูปร่างลักษณะที่เป็นเหมือนกันเลย อ่าต่อมา อ่าสำหรับกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ต่อตัวอักษรทางด้านขวามือนะคะ ก็คือให้เด็กๆต่อเติมตัวอักษรพยัญชนะตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ พยัญชนะที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูบรรทัดที่หนึ่งกันก่อนนะคะสำหรับบรรทัดที่หนึ่งเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าพยัญชนะตัวนี้เขาคือตัวอะไรเอ่ย อ่าสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวกอไก่กอนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆสังเกตดูนะคะว่ากอไก่กอหัวของเขาตรงนี้นะคะยังไม่สมบูรณ์เลยยังเป็นรอยปะอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาต่อเติมนะคะ หัวพยัญชนะตัวกอไก่นะคะ จะต้องลากนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย ปากไก่ตรงนี้นะคะ โค้งขึ้นไปด้านบนตรงนี้อ่า ปากไก่โค้งขึ้นไปด้านบนมาด้านหลังแบบนี้เลย อ่าโค้งไปทางด้านขวามือแบบนี้เลยนะคะ อ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าไปเติมเฉพาะหัวของเขานะคะ เพราะว่าในส่วนอื่นนะคะเขาเติมมาให้เด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆไปเติมเฉพาะตรงที่เขาเป็นรอยปะนะคะ ไม่ต้องไปลากซ้ำรอยที่เขาเขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ามาบรรทัดที่สอง พยัญชนะตัวกอไก่กอเหมือนเดิม ตรงปากไก่นะคะ โค้งไปเลย โค้งไปทางด้าน ขวามือนั่นเองนะคะ บรรทัดต่อมา เสร็จเรียบร้อย บรรทัดต่อมา เอ๊ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าพยัญชนะตัวนี้เขาคือตัวอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะ เขาก็คือพยัญชนะตัวถอถุงถอนั่นเองนะคะ ถอถุงถอนะคะ ตรงหัวของเขายังไม่สมบูรณ์เหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มจากปากถอถุงนะคะ อ่า โค้งไปด้านหลังแบบนี้เหมือนกันเลย อ่า โค้งไปเลย แบบนี้เลยนะคะ บรรทัดต่อมา ถอถุงถอ ค่อยๆล่างนะคะ พยายามอย่าให้เขาเลยเส้นบรรทัดขึ้นไปหรือว่าเลยเส้นบรรทัดลงมานะคะ อ่า ทีนี้มาดูพยัญชนะตัวต่อมา สำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะ เขาก็คือพยัญชนะตัวดอเด็กดอนั่นเองนะคะ ดอเด็กดอ เราก็จะมาเติมตรงหัวของเขาที่เป็นรอยปะตรงนี้เลย อ่า ตัวนี้ของเขาก็ไม่สวยเขาต้องใช้ยางลบลบออก อ่า แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเขียนใหม่ไม่เป็นไร อ่า แบบนี้เลย โค้งจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวานะคะ ทางด้านซ้าย โค้งไปทางด้านขวา อีกหนึ่งบรรทัด ดอเด็กดอ เสร็จเรียบร้อย บรรทัดต่อมาจะเป็นพยัญชนะตัวตอเต่าตอนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าตรงหัวของเขานะคะ ของดอเด็กเขาจะเป็นหัวโค้ง แต่ว่าหัวของตอเต่าเขาจะเป็นหัวแตกนะคะ เพราะฉะนั้นตอเต่าเขาจะโค้งสองโค้งเล็กๆนะคะ เด็กๆจะต้องโค้งแบบเติมหัวแตกให้เขาด้วยแบบนี้เลยนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ เขาจะมีหัวแตกเล็กๆ อ่า ตรงนี้เลย เราจะโค้งทั้งหมดสองโค้งนะคะ โค้งหัวแตกให้กับตอเต่า แบบนี้เลย อ่า แล้วก็บรรทัดต่อมา ตอเต่าเหมือนเดิม โค้งหัวแตกให้เขาให้ให้เรียบร้อยนะคะ หัวแตกเล็กๆ สองโค้งเล็กๆ แบบนี้เลย ต่อมาบรรทัดต่อมาพยัญชนะตัวนี้นะคะ จะเป็นพยัญชนะตัวพอสำเภาพอนั่นเองนะคะ อ่าเราก็จะมาเริ่มจากปากพอสำเภาโค้งไปด้านหลังทางด้านขวามือนะคะ เริ่มจากตรงปากของเขานะคะ เด็กสังเกตดูที่เป็นรอยปากนะคะ รอยปากเขาอยู่ตรงไหนเราก็จะไปเติมตรงนั้น แต่ถ้าตรงไหนที่เขาไม่มีรอยปากเราก็จะไม่ไปลากซ้ำนะคะ เราจะต่อเติมเฉพาะตรงที่เขาไม่สมบูรณ์ หรือว่าตรงที่เขาเป็นรอยปากนั่นเอง ต่อมาบรรทัดต่อมาจะเป็นพยัญชนะตัวรอเรือรอนะคะ รอเรือ ตรงหัวของเขาก็ยังไม่สมบูรณ์เหมือนกันค่ะ รอเรือนะคะเขาจะโค้งมาหนึ่งโค้งนะคะ แล้วก็มีหางขึ้นไปนิดนึงนะคะ อ่าโค้งหนึ่งโค้งแล้วก็มีหางขึ้นไปนิดเดียวนะคะ อ่าแบบนี้เลย เด็กค่อยๆลากนะคะ อ่าสำหรับพยัญชนะตัวรอเรือนะคะ ก็อาจจะยากนิดนึงเด็กอาจจะทำไม่ค่อยได้แต่ไม่เป็นไร เราต้องฝึกนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ ต่อไปเราจะได้ทำได้นะคะ อ่าแบบนี้เลยค่ะสำหรับพยัญชนะที่เขายังไม่สมบูรณ์นะคะครูป้องก็ได้ต่อเติมนะคะ ให้เขาเสร็จเรียบร้อยครบทุกตัวแล้วอ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูป้องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูป้องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ค่ะต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะ หน้าที่ยี่สิบเก้านะคะจะมีเลขยี่สิบเก้าไทยนะคะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ สำหรับเลขยี่สิบเก้านะคะ อ่าจะมีสองนำเก้านะคะเลขสองจะอยู่ด้านหน้า เลขเก้าจะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลย อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอทุกคนแล้วอ่ามาดูนะคะสำหรับหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ฝึกลากเส้นโค้งลงจากซ้ายไปขวา อ่าเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราอ่าลากนะคะ ลากเส้นโค้ง แต่ว่าเขาจะแตกต่างกันอยู่ตรงที่เมื่อกี้เราจะลากเส้นโค้งขึ้นไปด้านบน แต่ครั้งนี้เขาให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโค้งลงมาด้านล่างนะคะ แต่ว่าก็จะเริ่มจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวาเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะนี่เลยเหมือนกับคลื่นนะคะ น้ำทะเลเลยนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพกบใช่ไหมคะเขากำลังนั่งเรืออยู่ใช่ไหมคะพายเรืออยู่ แล้วก็มีปลาอยู่ในน้ำทะเลนั่นเองนะคะ ค่ะซึ่งตรงคลื่นน้ำทะเลตรงนี้นะคะเขายังไม่สมบูรณ์ เราก็จะมาช่วยกันนะคะ ต่อเติมนะคะคลื่นน้ำตรงนี้เลยอ่าค่อยๆลากรอบนี้ลากลงมาด้านล่างนะคะ โค้งลงมาด้านล่างแบบนี้เลยอ่ะจากซ้ายไปขวาอ่าลากโค้งลงมาตรงนี้เลยอ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ ลากโค้งลงมาค่ะ อ่าเด็กๆค่อยๆลากนะคะ ลากโค้งลงมาแบบนี้เลย แล้วก็บรรทัดต่อมาก็ตรงนี้เลยนะคะ ลากโค้งลงมาไปหาเพื่อนเขาที่อยู่ทางด้านขวามือนั่นเองนะคะ ค่อยๆลากนะคะ พยายามอย่าให้เขาออกนอกเส้นนะคะ นี่เลยอ่าลากไปลากไป แบบนี้นะคะ อ่าทีนี้มาบรรทัดสุดท้ายก็โค้งไปได้เลยอ่าโค้งลงมา แบบนี้เลยนะคะ อ่าตามแนวรอยปะเลยนะคะ ง่ายมากๆเลย พยายามควบคุมดินสอให้ได้นะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวเขาออกนอกเส้นนะคะ ค่อยๆลากทีละหนึ่งโค้ง อ่าถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูตรงเส้นบรรทัดกันต่อนะคะ อ่าบรรทัดตรงนี้อ่าบรรทัดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มจากตรงนี้เลย ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ อ่าลากโค้งลงมาด้านล่างตรงนี้หนึ่งโค้ง อ่าสองโค้งตรงนี้เลย สามโค้ง สี่โค้งตรงนี้อ่ะค่อยๆลากนะคะ พยายามอย่าให้เขาออกนอกเส้น เด็กๆอย่าสับสนนะคะ รอบนี้เราจะโค้งลงมาด้านล่างนะคะ ไม่ได้โค้งขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมแล้วนะ อ่าบรรทัดที่หนึ่งครูเฟื่องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครูเฟื่องก็จะมาบรรทัดที่สองต่อเลยนะคะ อ่า ค่อยๆลากนะคะ ในการลากเส้นตามรอยปะก็อาจจะลากไม่ค่อยสวยหรือว่าอาจจะมีออกนอกเส้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูเพิ่งใช้เมาส์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ในการโยงลากเส้นนะคะ ก็อาจจะควบคุมดินสอยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้เป็นดินสอนะคะ จับดินสอให้แน่นนะคะ แล้วก็ ควบคุมดินสอให้ได้ไปในทางทิศที่เราต้องการนะคะ จับดินสอให้ถูกวิธี เราจะได้เขียนได้นะคะ โค้งลงมา แบบนี้เลย อ่าทีนี้สำหรับสองบรรทัดนี้ครูเพิ่งจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำด้วยตนเอง แต่ครูเพิ่งจะข้ามมาบรรทัดนี้เลยนะคะ สำหรับบรรทัดนี้นะคะเขาจะมีแค่จุดๆนิดเดียวนะคะ ให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างแล้วให้เด็กๆโยงลากเส้นด้วยตนเองนะคะ อ่าเราก็จะมาเริ่มจากทางด้านซ้ายนะคะโค้งลงมาด้านล่างไปหาเพื่อนเขาที่อยู่ทางด้านขวานะคะ โค้งลงมาหนึ่งโค้งสองโค้ง สามโค้ง สี่โค้ง ห้าโค้ง หกโค้ง เจ็ด อ่าแป๊บนึงเจ็ดโค้ง แปดโค้งอ่าแบบนี้เลย อ่าทีนี้อีกหนึ่งบรรทัดนะคะ เด็กๆค่อยๆโค้งนะคะ เด็กๆสังเกตดูเส้นบรรทัดนะคะ เส้นสุดท้ายที่อยู่ด้านล่างสุดเลย อย่าให้เขาเลยเส้นบรรทัดลงไปนะคะ พยายามลากนะคะ ให้เขาอยู่ในเส้นบรรทัดนะคะ นี่เลย เขาก็จะกลายเป็นคลื่นของน้ำทะเลนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้ มาดูบรรทัดต่อมา ซึ่งบรรทัดนี้นะคะ เขาเป็นจุดเล็กมากๆเลยนะคะ จะมีแค่จุดเล็กๆนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาต่อเติมด้วยตนเองนะคะ อ่าลากจากซ้ายนะคะ โค้งไปทางด้านขวา นิดเดียวแบบนี้นะคะ อ่าโค้งไปนิดเดียว แบบนี้เลย อ่าแล้วก็เส้นบรรทัดสุดท้ายจุดนิดเดียวนะคะ ให้เด็กๆต่อเติมเอง อย่าให้เขาเลยเส้นบรรทัดนะคะ สังเกตดูดีๆ ถ้าใครนะคะ ลากเลยเส้นบรรทัดก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามียางลบนะคะ ใช้ยางลบลบแล้วก็ทำใหม่ได้ไม่เป็นไร อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าสำหรับหน้านี้นะคะครูเฟื่องก็ได้ทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองบรรทัดนี้เด็กๆอย่าเว้นไว้นะคะให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะที่ครูเฟื่องไม่ได้ทำให้เด็กๆดูก็เพราะว่าครูเฟื่องกลัวจะหมดเวลาก่อนนะคะอ่าหรือว่ากลัวคลิปเขาจะยาวเกินไปให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะ ค่ะทีนี้สำหรับหน้านี้นะคะครูเฟื่องก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วการบ้านของเราในวันนี้นะคะจะมีทั้งหมดสามหน้าเลยนะคะ ค่ะและถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะและที่สำคัญเลยค่ะอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ